สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทั่วโลกเข้าสู่ Boon News ประจำวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคมพุทธศักราช 2560 ทุกท่านนะคะ สามารถที่จะรับชม Boon News ผ่านทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา และทางเว็บไซต์ที่ http://ustv.mooo.com และทาง facebook.com/boonnews และในวันนี้ค่ะเราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กรและกิจกรรมงานบุญทั้งในประเทศและศูนย์สาขาต่างประเทศนะคะ และข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงพระพุทธศาสนาที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับดิฉันสุชัชยาเจรากรณิตค่ะ เริ่มต้นวันนี้นะคะกับทางวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานครค่ะได้ทำพิธีอุปสมบทหมู่สามเณรเตรียมสถาบันธรรมชัยรุ่นที่ 14 นะคะ ซึ่งพิธีกรรมเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ โดยหลังจากเสร็จพิธีเวียนประทักษิณและถวายผ้าไตรคุณธรรม สามเณรเตรียมสถาบันธรรมชัยทั้ง 16 รูปแล้ว ทุกรูปได้เดินทางไปยังวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าสู่พิธีอุปสมบทหมู่ โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาโพธิวงศาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร เป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งวันนี้นับเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจที่สามเณรทั้ง 16 รูป จากเหล่ากอของสมณะขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย อีกทั้งได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองอย่างยิ่งยวด มีข้อวัดปฏิบัติที่งดงาม เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา และแต่ละรูปล้วนมีมโนปณิธานบวชอุทิศชีวิต เพื่อเป็นกำลังสำคัญแก่พระพุทธศาสนา เผยแผ่วิชาธรรมกาย และตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระบาลี ทั้งนี้การที่สามเณรทั้ง 16 รูปได้อุปสมบทในวันนี้ ยังความปลาบปลื้มปิติมาให้แก่โยมพ่อโยมแม่เป็นอย่างยิ่ง เพราะท่านจะได้รับอานิสงส์จากการบวชครั้งนี้ถึง 32 กับอีกด้วยค่ะ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนเบญจธรรมดอนเมืองค่ะ ได้จัดพิธีปิดโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนรุ่นที่ 8 ค่ะ โดยบรรยากาศก่อนจะมีพิธีปิดโครงการบรรพชาสามเณรและอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนรุ่นที่ 8 ได้มีผู้ปกครองของสามเณรได้เดินทางมาลงทะเบียน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักอเลิศเบิกบาน และได้มีสามเณรผู้สร้างบรรยากาศให้ธรรมะแก่ญาติโยมที่เดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้อีกด้วย และสำหรับพิธีปิดโครงการในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาดร.สุธรรม สุรัตโน เปรียญธรรม 9 ประโยคเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งพิธีเริ่มด้วยคณะพระภิกษุสงฆ์และสามเณรผู้ผ่านการอบรมได้เดินทางเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม เป็นระเบียบเรียบร้อย และตามด้วยขบวนเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์โครงการทอดผ้าป่า พานลำโพงธรรมจักร และพานทุนการศึกษา เดินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี และพระมหาดร.ธีรธรรม ธรรมธีโร ปริยธรรม 9 ประโยค หัวหน้าศูนย์อบรมเบญจธรรม ได้ถวายพานดอกไม้สักการะท่านประธานสงฆ์ ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานฝ่ายอุบาสกและอุบาสิกา ถวายพานดอกไม้สักการะท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่า โดยประธานผ้าป่าคือคุณพ่อวุฒิพงษ์อนุจารีรัตน์และคุณแม่โสภีอนุจารีรัตน์และคณะเจ้าภาพได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรม และถวายพานลำโพงสวดธรรมจักรแด่ประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง และถวายกองทุนมุทิตาพระอาจารย์และพี่เลี้ยง และสามเณรพี่เลี้ยงกองทุนการศึกษาสามเณรต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีคุณชนทิชาปัญญากรและคุณวัฒนจันทร์ วัฒนธาดา เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย หลังจากนั้นนาวาอากาศเอกมนตรีจีระปัญญา ประธานชมรมกัลยาณมิตรดอนเมือง เป็นผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน ได้กล่าวรายงานการปฏิบัติงานโครงการ ตามด้วยพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับพระภิกษุและสามเณรผู้ผ่านการอบรมจำนวน 34 รูป สร้างความประทับใจให้กับพระภิกษุและสามเณรทุกรูปที่ได้รับเกียรติบัตรในครั้งนี้ และผู้แทนสามเณรรับทุนการศึกษาจากประธานสงฆ์ และในการนี้ผู้สนับสนุนโครงการได้รับเกียรติบัตรจากประธานสงฆ์ โดยมีผู้แทนคณะเจ้าภาพและคณะประธานชุมชนเข้ารับ ทั้งนี้ภายในงานได้มีตัวแทนสามเณรจำนวน 4 รูป ได้กล่าวขอบคุณเจ้าภาพและความประทับใจในโครงการ สร้างความประทับใจให้กับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน พร้อมทั้งปรบมือให้กำลังใจแด่สามเณรทุกรูป ที่มีความเก่ง ความเฉลียวฉลาดเป็นเลิศ ทั้งนี้ภายในงานได้มีการมอบรางวัล Popular Vote วาดภาพกราบเท้าแม่ โดยผู้ได้รับรางวัลคือสามเณรธรรมชัยโพธิวัฒน์ สำหรับพระธรรมทายาทและสามเณรทุกรูปถือเป็นผู้สำเร็จหลักสูตรการอบรมสมบูรณ์แบบในโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช 2560 ซึ่งโครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของคณะสงฆ์และพุทธบริษัท 4 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังและส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีงามให้แก่เยาวชนในเขตดอนเมืองและเขตใกล้เคียง ด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรมเป็นนิสัย และเพื่อเป็นการปรับพฤติกรรมให้เข้าสู่วิถีชีวิตที่ดี และกิจวัตรกิจกรรมในการอบรมที่ผ่านมา ได้มุ่งเน้นฝึกฝนให้เป็นคนเก่งและดี ด้วยการปลูกฝังศีลธรรมจริยธรรม ตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติ และเมื่อลาสิกขาออกไปแล้วก็จะเป็นคนดีของครอบครัว สังคม และพุทธศาสนิกชนที่ดีของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ
ปีนี้ได้ นำลูกชายมาบวชเป็นสามเณร2รูปเป็นปีที่2แล้ว ก็รู้สึกปลื้มใจมากที่ สามเณร โตขึ้นมีความรับผิดชอบขึ้นแล้วก็ สามเณร อยากที่จะกลับมาบวชเองแล้วก็คิดว่าสามเณรก็คงจะรักในความเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย ก็คงจะบวชไปทุกๆปีจนกว่าที่จะได้อุปสมบทโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะหนึ่งก็คือได้ช่วยส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยรักในพระพุทธศาสนา แล้วเมื่อเขาได้เข้ามาสัมผัสด้วยตัวของเขาเองคือบวชเป็นสามเณรเขาก็จะยิ่งรักพระพุทธศาสนาไม่ใช่รักแค่ เป็นฝ่ายสนับสนุนแต่รักที่จะเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีโครงการนี้ตลอดไปทุกๆปีเนี่ยเราก็แน่ใจได้ว่าพระพุทธศาสนาของเราจะยั่งยืนไปได้อีกนาน
สามเณรประทับใจว่าได้ บวชเพื่อเอาบุญให้โยมพ่อโยมแม่ ปิดอบายให้โยมพ่อโยมแม่ บวชแล้วดีก็คือปิดอบายให้พ่อให้แม่ แล้วก็ให้ตัวเองด้วย ได้ขึ้นสวรรค์ ก็ได้ สวดมนต์นั่งสมาธิ นั่งสมาธินานก็ยิ่งทำให้ใจเราใส ไม่เศร้าหมอง วันนี้สามเณรก็ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกท่าน นะครับ ที่ได้มาร่วม งาน ปิดโครงการของสามเณรขอให้ โยมทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจแข็งแรง อายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆ
ทางศูนย์อบรมเยาวชนนนทบุรีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าครั้งที่ 31 ผ้าป่ามหาเศรษฐีจักรพรรดิปลดหนี้ศาลาปฏิบัติธรรมค่ะณ ศูนย์อบรมเยาวชนนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีได้มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าครั้งที่ 31 ผ้าป่ามหาสมบัติจักรพรรดิปลดหนี้ศาลาปฏิบัติธรรมโดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระกล้าจิตตรักโขประธานศูนย์อบรมเยาวชนนนทบุรีเป็นประธานสงฆ์พร้อมทั้งได้นำพุทธศาสนิกชนปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีพันตำรวจเอกพันเทพถึงทรัพย์และคุณศรีณัชยาหีบแก้วเป็นประธานผ้าป่า ทั้งนี้ภายในงานได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ประสานกรองทองเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามด้วยประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นสังฆทาน คณะเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายศาลาปฏิบัติธรรมและกล่าวคำถวายไทยธรรมคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่าพร้อมกันนี้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันเอาบุญถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ยังความปลาบปลื้มปิติในบุญให้กับทุกท่าน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทว่าการทอดผ้าป่านี้นับเป็นอริยประเพณีแต่โบราณมาโดยบัณฑิตทั้งหลายนิยมสั่งสมบุญด้วยการถวายผ้าไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ เพราะเห็นความสำคัญว่าผ้าไตรจีวรมีความสำคัญในการบวชดังในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะประทานการบวชให้แก่ผู้ให้ พระพุทธองค์จะทรงพิจารณาบุญที่ได้สั่งสมมาในอดีตด้วยการถวายผ้าไตรจีวรและเมื่อผู้นั้นมีบุญสามารถบวชได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะประทานการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้นอกจากนี้บุญที่เราได้ปลดหนี้ศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาอันเป็นที่อบรมของพระภิกษุสามเณรจำนวนมากทั้งยังเป็นศาลาที่เราใช้ประกอบพิธีกรรมงานบุญต่างๆย่อมนับว่ามีอานิสงส์มาก และจะทำให้ทุกท่านพลั่งพร้อมบริบูรณ์ไปด้วยสมบัติทั้งหลายในภพชาติเบื้องหน้านอกจากนั้นได้ประกอบพิธีมอบรางวัลสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรดีเด่นให้แก่สามเณร และอดีตสามเณรผู้มีความเพียรในการศึกษาพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้พุทธศาสนิกชนที่เข้าร่วมงานทุกท่านต่างปลื้มปิติเป็นอย่างมากค่ะ
ที่ศาลานี้ เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเยาวชนทำให้ ปลื้มปิติในการที่เยาวชนได้มาฝึกสมาธินะคะเพื่อประโยชน์กับสังคมนะคะพี่ก็ให้ความสำคัญนะคะทางพุทธศาสนาอยู่แล้วค่ะในการทำบุญทุกครั้งนะคะ แล้วไม่ใช่ว่าพุทธศาสนาอย่างเดียวคือมีประโยชน์กับเยาวชนนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่อยู่บริเวณแถวนี้นะคะรวมถึงตัวพี่ด้วยที่ได้มาทำบุญครั้งนี้ปลื้มปิติยินดีมากค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพุทธศาสนิกชนช่วยร่วมกันบริจาคสร้างศาลาหรือที่พักให้เกิดประโยชน์แก่ลูกหลานและเยาวชนของเรา การอบรมที่จะประสบความสำเร็จได้จะต้องเป็นการอบรมที่ใช้หลักของพุทธศาสนาเป็นหลักในการอบรมเพื่อ ให้ ขัดเกลาจิตใจหรือหล่อหลอมจิตใจของเยาวชนให้เป็นคนดีได้ การอบรมอื่นๆนั้นการอบรมเสร็จแล้วก็กลับไปก็ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบเดิมๆและไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการอบรม เพราะฉะนั้นการอบรมที่ดีและจะได้ประโยชน์นั้นจะต้องเป็นการอบรมที่พัฒนาจิตใจ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าผ่านการอบรมหรือตั้งศูนย์การอบรมในหลักตามหลักของพุทธศาสนาเพื่อเป็นการพัฒนาจิตใจแล้วเนี่ยสามารถทำให้เยาวชนเป็นคนดีได้ครับ
หลวงพี่และหมู่คณะไม่ธรรมดานะคะ3 ปีสร้างศาสนสถานได้ขนาดนี้ เรียกว่าสาธุชนไม่น้อยเลยที่มาศรัทธากันตรงนี้ ค่ะวันนี้ก็ภูมิใจมากและปลื้มใจมากที่มีส่วนร่วม ด้วยแรงกายแรงใจแรงปัจจัย ร่วมทอดผ้าป่าปลดหนี้ศาลา ตัวเองก็บอกตรงว่าเป็นหนี้เราอยากจะทำตรงนี้ อันนี้สมมติเราทำถูกหลักวิชาการถูกเนื้อนาบุญ มั่นใจว่าเราก็จะปลดหนี้ด้วยค่ะ ครั้งต่อไปก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ มาร่วมทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสถานที่แห่งนี้ มีลูกหลานก็มาบวชกัน มีเวลาว่างก็มาประพฤติปฏิบัติธรรม มาสวดธรรมจักรกัน และวันถวายภัตตาหารเพลมาร่วมกิจกรรมงานบุญต่างๆ ที่ทางศูนย์มีเรียนเชิญค่ะ
ประธานชุมชนบูรพา 19 ดอนเมือง ได้นิมนต์พระสงฆ์และสามเณรเป็นเนื้อนาบุญในการนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะ ที่ชุมชนบูรพา 19 เขตดอนเมือง โดยการนำของท่านสมจิต สุขอาราม ประธานชุมชนบูรพา 19 ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยสามเณรกว่า 10 รูป เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญในการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชุมชนและให้กับผู้สวดและมีความประสงค์จะจัดกิจกรรมให้ชุมชนเช่นนี้อีกอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง ซึ่งในวันนี้ค่ะท่านก็ได้ทำหน้าที่ชักชวนชาวบ้านได้มาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย วันนี้ทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรต่างมีความตั้งใจในการสวดมีพลังเสียงที่ไพเราะเกิดความสงบขึ้นในใจสำหรับการสวดมนต์เป็นการทำความดีและเป็นการเพิ่มความศรัทธาให้กับตนเอง ถ้าเราไม่มีศรัทธากับตนเองแล้วชีวิตของเราจะมืดมนและการสวดมนต์เป็นการรู้เท่ารู้ทันระวังป้องกันแก้ไขคือให้รู้เท่าทันกิเลสที่เข้ามากระทบทุกขณะนั่นเอง ทั้งนี้ได้มีสามเณรเทศสอนบรรยายธรรมให้กับญาติโยมได้รับฟังอีกด้วยสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่รับฟังอีกด้วยค่ะ
เสียงสวดมนต์ของเราเนี่ยได้กระจายได้ไปทั่วหมู่บ้าน ได้ไปทั่วชุมชนที่อยู่ข้างๆ เมื่อเขาได้ยินเนี่ย เราก็จะกลายเป็นชุมชนตัวแบบ ชุมชนตัวอย่าง ที่พวกชุมชนอื่นเห็นแล้วเนี่ย ก็อยากจะเปิดชุมชนสวดธรรมจักรกันบ้าง ถ้าคุณโยมตั้งใจสวดอย่างแท้จริง อธิษฐานอย่างแท้จริง ผลบุญก็อาจจะเกิดให้คุณโยมเห็นทันตา แต่ถ้าเกิดยังไม่เกิดให้เห็นทันตา ผลบุญก็อาจจะไปช่วยเราในภายภาคหน้า บางคนเนี่ยขับรถชนข้างทางกับรถชนเสาไฟฟ้า แต่ตัวเองเนี่ยกลับเป็นแค่แผลถลอกเล็กน้อย เพราะอะไร เพราะวิบากกรรมมาตัดรอน แต่ผลบุญนั้นมากกว่า ก็มาตัดรอนวิบากกรรมอีกที บุญก็เลยช่วย เป็นแผลเล็กน้อย แต่ว่ารถเนี่ยพังยับเยิน ถ้าพวกเราอยากเห็นพระศาสนาเจริญรุ่งเรือง เป็นปึกแผ่น ชาวพุทธทุกคนสามัคคีกัน ถ้าเราอยากเห็นอย่างนั้น กลับบ้านไป ครั้งหน้าเราก็เชิญชวนคนที่เรารู้จัก เชิญชวนคนใกล้ๆบ้านมาสวดด้วย แล้วเราจะเห็นว่าชุมชนของเราเป็นชุมชนต้นแบบต้นบุญต้นแบบให้กับชุมชนอื่น ถ้าเราอยากได้อย่างนั้น เราก็ต้องปฏิบัติ แล้วก็ช่วยเหลือพระพุทธศาสนา เราจะได้เห็นว่าพระพุทธศาสนาเจริ ญมั่นคง เจริญรุ่งเรือง และเป็นปึกแผ่นกัน ดังนั้นเนี่ยญาติโยมทุกท่านเนี่ย ครั้งหน้าก็ขอให้เชิญชวนมาให้แน่นศาลาล้นศาลาเลยนะ ก็สุดท้ายนี้ก็สามเณรอยากจะฝากให้ญาติโยมเนี่ย รักทำทานรักษาศีลเจริญสติสมาธิภาวนา ทำแค่นี้ทำทุกๆวันก็ได้ขึ้นสวรรค์แล้ว ก็ ตื่นเช้ามาอาราธนาศีล ก่อนเข้านอนอาราธนาศีลห้าอีกรอบหนึ่ง ตื่นเช้ามาเราจะได้บริสุทธิ์พอบริสุทธิ์แล้วก็อธิษฐานแล้วก็อาราธนาศีลอีกรอบหนึ่ง ทำทานก็เช่น ตื่นเช้ามาใส่บาตรหรือวันพระเนี่ยก็เข้าวัดฟังธรรม ไปนั่งสมาธิในวัด หรือไม่ก็ปฏิบัติธรรมก่อนนอน สัก5 นาที10 นาทีแล้วก็อธิษฐานจิต แค่นี้เราก็ได้บุญแล้ว ก็ อยากจะให้ญาติโยมเนี่ยรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนากันเยอะๆนะ
ได้เห็นสามเณรใหม่ๆที่มาปฏิบัติธรรมแล้วมาสามารถสอน ในชุมชนได้ ถือว่า ทาง ศูนย์ธรรมนี่ปฏิบัติชอบสอนได้มีวินัยที่สามารถมาแสดงออกได้ ที่อื่นผมยังไม่เห็นมาแสดงได้อย่างนี้ครับ ก็มีที่นี้ทีเดียวที่สามเณรออกมา เทศมาพูดสอนให้ประชาชนฟังได้ ดีครับ ศูนย์เบญจธรรม ชั้นยอดครับ
คณะสงฆ์จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น และศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสค่ะได้นำชาวบ้านหมู่บ้านโคกเหนียงจังหวัดนราธิวาสร่วมการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ คณะสงฆ์จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นและศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาส ได้นำชาวบ้านหมู่บ้านโคกเหนียงอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชาวบ้านมาร่วมเอาบุญสวดมนต์หลายท่านซึ่งทุกท่านต่างสวดมนต์ด้วยความพร้อมเพรียงกันนอกจากนี้ภายในงานยังมีน้องๆเยาวชนมาร่วมกิจกรรมด้วยซึ่งนับเป็นเรื่องที่ดีที่ผู้ปกครองให้ความสำคัญพาบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้เพราะถือเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัยทั้งนี้ชาวบ้านที่ได้เข้าร่วมสวดมนต์ครั้งนี้ได้กล่าวว่าเมื่อเรามาสวดมนต์ทำให้ใจเราสงบนิ่งเบาสบายจากที่เป็นคนใจร้อนก็ใจเย็นขึ้นคิดดีพูดดีทำดีมองคนรอบข้างด้วยจิตที่มีเมตตามีความมั่นใจว่าชีวิตเราจะดีขึ้นเมื่อได้สวดมนต์บทนี้ เพราะเป็นธรรมะบทแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อการเผยแผ่เราจึงมีความเชื่อมั่นในธรรมบทนี้มากค่ะ คณะกรรมการชมรมพุทธมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะได้รวมใจจัดกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก่อนสอบปลายภาคค่ะ คณะกรรมการชมรมพุทธมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้รวมใจจัดกิจกรรมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก่อนสอบปลายภาคโดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นำสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพร้อมทั้งได้เทศถึงความสำคัญและอานิสงส์ของการสวดธรรมจักรและจากการสวดธรรมจักรในครั้งนี้น้องๆต่างกล่าวว่าเมื่อสวดแล้วทำให้จิตใจสงบมากยิ่งขึ้นเวลาอ่านหนังสือก็มีสมาธิพร้อมทั้งเชิญชวนเพื่อนๆนักศึกษาจากทุกสถาบันทั่วประเทศร่วมการสวดธรรมจักรเพราะจะทำให้ทุกท่านพ้นจากความทุกข์และค้นพบสุขที่แท้จริงค่ะ เมื่อถึงในช่วงนี้นะคะ Boon News มีภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน โดยเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซีและเมืองลิมบวก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ติดตามทั้งหมดได้จาก World News ค่ะ วัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีถวายกองทุนข้าวสาร ซึ่งพิธีกรรมเริ่มด้วยประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์และปฏิบัติธรรม เมื่อถึงเวลาสว่างกัลยาณมิตรวิรุธกัลยาณมิตรมณีวันพงศวัสดิ์กัลยาณมิตรบัววรมณีวันเป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนกัลยาณมิตรโทนี่กัลยาณมิตรซินดี้เจริญนามเป็นประธานนำกล่าวคำถวายกองทุนข้าวสาร จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นกิจกรรมหล่อหลอมพัฒนาวัดครั้งที่2ทั้งพระภิกษุเจ้าหน้าที่และสาธุชนทุกท่านได้ช่วยกันตัดหญ้าและทำความสะอาดพื้นที่ภายในวัด ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยรอยยิ้มและความปลื้มปิติในบุญที่ได้ร่วมกันหล่อหลอมทำความสะอาดวัดให้สะอาดร่มรื่นในครั้งนี้ และสาธุชนที่เมืองริมบวกได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายไลแลนด์สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมาเป็นเนื้อนาบุญและทำบุญศูนย์ปฏิบัติธรรมณเมืองริมบวกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยกัลยาณมิตรบุญมาก วอสมัน ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระอาจารย์ได้นำสาธุชนร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าและปฏิบัติธรรม จากนั้นเป็นพิธีถวายกองทุนภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรทัศนีขาวดาราและกัลยาณมิตรเกตแก้วเฮิร์นเป็นประธานนำกล่าวคำถวายสำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีถวายกองทุนต่างๆดังนี้ กองทุนปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรศรีนวลฮอปเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย กองทุนเครื่องกันหนาว มีกัลยาณมิตรสมจิตไอเบกเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย กองทุนพระป่าสามัคคี โดยมีกัลยาณมิตรมายารัศมีแสงจันทร์และกัลยาณมิตรศรีนวลฮอยเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายโคมาคประทีปมีกัลยาณมิตรลินจง ซาฟ และกัลยาณมิตรบุญมากวอสมันเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย และทุกท่านได้ร่วมการเวียนประทักษิณและถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันเพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้อีกด้วย หมดเวลาของ Boon News แล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันสุชัชยาจิรากรณิตพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ